ต้นตอบชัดสถานะกับยุ่นเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน ดีใจยุ่นหอบดอกไม้และเค้กมาเซอร์ไพรส์ในงานวันแฟนมีตจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มยุ่นภูษณุค่ะถูกนักข่าวถามถึงเรื่องความโสด ด้านเจ้าตัวก็บอกว่าไม่โสดแล้ว และเมื่อถามอีกว่ายุ่นเป็นแฟนต้นจริงใช่ไหม ด้านหนุ่มยุ่นก็ตอบมาเพียงสั้นๆว่าครับ ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งคู่ถึงกับเฮกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวค่ะ และหนุ่มยุ่นก็ยืนยันว่าไม่ได้สร้างกระแสแน่นอน และล่าสุดเจอหนุ่มต้น ศรัณญ์ก็เลยขอโอกาสฟังจากปากหนุ่มต้นชัดๆว่า สถานะกับหนุ่มยุ่นนั้นพิเศษแค่ไหน ด้านหนุ่มต้นก็ยิ้มและบอกว่ามีโอกาสได้ดูพี่ยุ่นโดนสัมภาษณ์แล้ว เราทั้งคู่สนิทกันมาก เขาเป็น partner ที่ดี ยอมรับว่าเขินมาก เวลามีคนมาถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ มันคือนิยามใหม่ที่ผมตั้งขึ้นมาเองว่าเราเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน และเมื่อถามถึงเรื่องงานวันเกิดที่ผ่านมาว่าคนสำคัญอย่างหนุ่มยุ่นให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หนุ่มต้นก็ตอบเขินๆยิ้มตาหยีน่ารักน่ารักว่าเขาน่าจะอุบไว้ก่อน ไม่ได้เกริ่นอะไรให้เขารู้ว่าอยากได้อะไร พี่ยุ่นให้อะไรก็ดีใจหมด แต่ถ้าอยากเซอร์ไพรส์ก็ให้พี่ยุ่นไปสืบมาสักหน่อย ว่าเราอยากได้อะไร มันจะเซอร์ไพรส์มากกว่า แล้วเราก็จะประทับใจด้วย หนุ่มต้นบอกอีกว่า เอาจริงๆวันแฟนมีตมันพิเศษกว่าวันเกิดอีกนะ เพราะว่าเราโฟกัสวันนี้มากกว่า ผมชิลๆกับวันเกิดมากครับ แฟนคลับเขาทำอะไรให้เรายิ่งใหญ่มาก ต้องขอบคุณมากๆครับ เรารับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาให้มา และแน่นอนค่ะว่าในวันแฟนมีตของหนุ่มต้นนะคะ ด้านหนุ่มยุ่นคนพิเศษก็ได้หอบดอกไม้ช่อโตมาแสดงความยินดี และยังถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าไปดูโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่กันเลยดีกว่าค่ะ
Happy birthday Happy
แต่เราก็ พอละลิขสิทธิ์ และนี่คือยุ่นและน้องต้น เฮ้ยพ่อ เธอ เอาล่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรมั่นหมายเหรอ หรืออะไรจ๊ะ อ่ะถ่ายรูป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 กันนิดนึงเออ
อย่างที่หนุ่มต้นบอกค่ะว่าสนิทกันมากและเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานนั่นเองค่ะ